สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครบจบทุกความมันในที่เดียวสามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 เริ่มต้นกันที่ เอาลซีเควิน เดอบรอยครับถูกเร้าให้ย้ายร่วมทัพหงแดงลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้สแตนคอลิเมอร์ครับอดีตกองหน้าแห่งถิ่นแอนฟิลด์ครับได้แสดงทัศนะของเขาอย่างมั่นใจว่าสภาพแวดล้อมรอบตัวและด้วยประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของลิเวอร์พูลจะทำให้เควิน เดอบรอยนะครับสามารถโชว์ทักษะและศักยภาพของเขาออกมาได้อย่างเต็มเปี่ยมมากกว่านี้ที่เขาทำได้ให้กับเรือใบสีฟ้าโดยเฉพาะในเกมใหญ่ๆที่หลายๆ ครั้งเดอบรอยเองนะครับได้ไม่ค่อยจะอ่อนนะครับ คอลิเมอร์นะครับจึงคิดว่าในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับถึงเวลาแล้วหรือไม่ที่จะให้จอมทัพชาวเบลเยียมรายนี้ควรพิจารณาอนาคตของตัวเองเขากับซิตี้ใหม่แล้วยกย้ายไปเล่นที่แอนฟิลด์กับลิเวอร์พูลแทนถ้าหากว่าทีมดังเมอร์ซีไซด์สามารถหาเงินในการซื้อเขาจากซิตี้ได้คอลิเมอร์นะครับอยากให้เหตุผลด้วยว่าการคว้าแชมป์ใหญ่ๆร่วมกับลิเวอร์พูลนั้นย่อมพิเศษกว่าการคว้าแชมป์ร่วมกับแมนซิตี้เพราะหงแดงนะครับคือหนึ่งในสโมสรที่มีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกของลูกหนังความหวังของทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่จบลงด้วยการนี้ด้วยการคว้าทริปเปิลแชมป์นั่นคือแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นได้ดับลงไปแล้วตั้งแต่ค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมาหลังจากโดนราชันชุดขาวเรอัลมาดริดทุบ 3-1 ซึ่งเป็นสกอร์ที่น่าเจ็บปวดและก็น่าจะอยู่ในความแค้นของเรือใบสีฟ้าไปอีกนานแสนนานอย่างแน่นอนครับ ไม่น่าเชื่อว่าซิตี้จะพลาดได้ขนาดนี้โดนยิง2ประตูในช่วงเวลาเพียงไม่ถึง2นาทีแล้วก็ต่อไปอีกไม่กี่นาทีก็โดนอีกแล้วนะครับจุดโทษของเบนซิม่าอีกทำให้ความฝันของโรสทูปารีสของซิตี้ครับเพื่อที่จะเข้าชิงถ้วยบิ๊กเอียกับหงแดงในวันที่8พฤษภาคมนั้นล่มสลายไปอย่างไม่น่าเชื่อ ตอนนี้ฤดูกาลที่ดีที่สุดของพวกเขาที่จะสามารถจบได้นั่นคือการรักษาตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกของพวกเขาต่อไปให้ได้แต่ถ้าว่าอาการของพวกเขายังคงน่าเป็นห่วงไม่น้อยครับเพราะเชื่อว่าการตกรอบรองศึก UCL อย่างสุดช็อกนั้นย่อมกระทบต่อความเชื่อมั่นของเหล่านักเตะพวกเขาไม่มากก็น้อยแน่นอนในทางตรงข้ามครับลูกทีมของเจนครอปเองนะครับดูเหมือนมีความฮึกเหิมมากที่สุดในทุกๆเกมที่ผ่านมาแม้เกมล่าสุดทำได้เพียงเสมอในบ้านกับสเปอร์ก็ตามครับหลังจากที่ซิตี้นั้นกระเด็นตกรอบศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยน้ำมือของมาดริดเจ้าพ่อรายการยุโรปตัวจริงคอลิเมอร์อดีตหงแดงก็ออกมาโมอีกครั้งว่าบอกแล้วไม่เชื่อผมเคยเตือนไว้แล้วนะครับว่าซิตี้นั้นจะไปได้ไม่ไกลในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะพวกเขายังอ่อนด้อยทางด้านประวัติศาสตร์ของสโมสรเวทีนี้ถือเป็นเวทีใหม่สำหรับพวกเขาใช่พวกเขาได้เข้าร่วมรายการนี้แทบทุกปีตลอดกว่าทศวรรษที่ผ่านมาแต่พวกเขาไม่เคยสามารถไปถึงจุดฝั่งฝันที่พวกเขาอยากไปให้ถึงเพราะพวกเขาขาดจิตวิญญาณแห่งชัยชนะในเกมใหญ่ๆแบบนี้ไงล่ะครับไม่รู้ว่ายังจำกันได้ไหมนะฮะย้อนกลับไปเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2020 ผมเคยเขียนในคอลัมน์ของผมว่าเควิน เดอบรอยน์ครับควรย้ายไปอยู่กับหงแดงลิเวอร์พูล ผมเชื่อว่าตอนนั้นนะครับหลายคนคงหัวเราะว่าผมมีเหตุผลอะไรที่บอกว่าเดอบรอยน์นั้นควรไปย้ายเล่นกับลิเวอร์พูลเพราะตอนนั้นเนี่ยอดีตสโมสรของผมนะครับไม่ได้อยู่ในสถานะที่เทียบกับซิตี้ได้เลยแต่วันนี้นะครับผมคิดว่าหลายคนเนี่ยเริ่มคิดได้แล้วนะครับว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงที่ผมต้องการจะสื่อบางทีตอนนี้แม้แต่ตัวของเควิน เดอบรอยน์เองนะครับก็กำลังถามตัวเองอยู่เช่นกันว่ามันควรถึงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงแล้วหรือไม่ เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยได้ถึงจุดที่เขาอยากจะไปถึงรู้ไหมในฐานะนักเตะไม่ว่าคุณจะยังอยู่หรือเดินออกจากสนามไปแล้วคุณก็อยากต้องการสร้าง Impact ต่อเกมในสนามให้ได้เหมือนเดิมครับแล้วก็หลังจากเกมพ่ายมาดริดนั้นในเกมตัดเชือก UCL ผมเชื่อว่าเดอบรอยน์นะครับคงต้องมองไปรอบๆตัวเขาครับและอาจกำลังครุ่นคิดว่าเพื่อนร่วมทีมของรอบตัวเขานั้นเป็นนักเตะที่ดีในระดับเดียวกันกับเขาเป็นหรือไม่ว่าพวกเขานะครับสามารถช่วยผมนั้นไปสู่จุดสูงสุดอยากที่ผมอยากได้จริงหรือไม่หรือมันถึงเวลาแล้วที่ผมต้องย้ายมาอยู่กับสโมสรไหนสักแห่งครับที่สามารถร่วมสร้างสิ่งยอดเยี่ยมเหล่านั้นกับผมคอลิเมอร์นะครับได้จี้จุดขยี้ซ้ำไปอีกว่าสังเกตไหมในเกมใหญ่ๆที่ต้องชี้เป็นชี้ตายทั้งในระดับสโมสรและก็ทีมชาตินั้นนะครับเควิน เดอบรอยน์เองเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานของเขานั่นหมายความว่าทำไมผมจึงคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เดอบรอยน์นะครับควรย้ายไปลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาหรือบาเยิร์นมิวนิกเพราะสโมสรเหล่านั้นล้วนเป็นสโมสรที่มีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่พวกเขามีจิตวิญญาณแห่งชัยชนะซึ่งจะทำให้เดอบรอยน์นะครับสามารถดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของเขาออกมาได้จริงอยู่ว่าลิเวอร์พูลครับอาจจะไม่สามารถแบกรับค่าเหนื่อยของเขาได้แต่ถ้าถามว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ในระดับเดียวกันกับลิเวอร์พูลแล้วหรือไม่คำตอบของผมก็คือไม่ครับซิตี้ไม่สามารถผลักดันให้เขาเนี่ยไปจุดหมายปลายทางได้ที่เขาต้องการที่ไปให้ถึงแต่ถ้าเขาย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลหรือสโมสรใดก็ตามครับที่ผมเอ่ยถึงด้วยประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของสโมสรเหล่านั้นย่อมสามารถช่วยผลักดันให้ KDB ก้าวไปสู่จุดสูงสุดในโลกของฟุตบอลอย่างที่เขาต้องการได้อย่างแน่นอนครับ คานิเมอร์กล่าวว่าและบางทีโอกาสที่เขาจะเลือกย้ายไปกับลิเวอร์พูลนั้นไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้เพราะทุกคนรู้ว่าในวัยเด็กเขาและครอบครัวของเขานะครับถือเป็นแฟนตัวยงของสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลอีกทั้งยังมีไมเคิลโอเว่นครับเป็นไอดอลของเขาอีกด้วยครับ ข่าวต่อมาครับปูดป็อกบาเมินข้ามฟากค้าแข้งแมนซิตี้เชื่อเจ้าตัวพร้อมชิ่งหนีพรีเมียร์ลีก ล่าสุดนะครับป็อกบานั้นได้ปฏิเสธข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ต้องการย้ายออกจากพรีเมียร์ลีกหลังจากที่หมดสัญญากับต้นสังกัดในวันที่ 30 มิถุนายนนี้มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสตกเป็นข่าวคราวกับอดีตร่วมเมืองอย่างเรือใบสีฟ้าเมื่อสัปดาห์ก่อนครับโดยมีการยืนยันว่าเขาได้มีการติดต่อจากคนกลางเพื่อสอบถามถึงความสนใจในการย้ายข้ามฟากไปเล่นให้กับถิ่นเอสเตเดียมในช่วงซัมเมอร์อย่างไรก็ตามครับแหล่งข่าวระบุว่าป็อกบาและครอบครัวของเขานะครับไม่ต้องการใช้ชีวิตอยู่ในอังกฤษต่อไป หลังจากที่พวกเขาโดนมือดีบุกงัดบ้านเมื่อไม่นานมานี้ในขณะที่แหล่งข่าวใกล้ชิดยังยืนยันว่าแข้งวัย8 ปีรายนี้ไม่ต้องการย้ายไปยังแมนซิตี้ครับเนื่องจากเขายังคงผูกพันกับทีมปีศาจแดงและแม้มีข่าวไม่สู้ดีมาตลอดในช่วงกลับมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นหนที่2เชื่อว่าดาวเตะปีศาจแดงนั้นนะครับยังไม่ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเขาว่าจะย้ายไปค้าแข้งกับสโมสรใดหลังหมดสัญญาแต่การตัดสินใจครั้งนี้น่าจะขึ้นอยู่กับครอบครัวมากกว่าเรื่องของค่าเหนื่อยครับอย่างที่เป็นข่าวคาดว่าตัวเลือกที่ป็อกบานะครับ ที่เหลืออยู่นะที่จะให้เจ้าตัวเลือกก็มี3ยักษ์ใหญ่ในยุโรปอย่างเปเช ยูเวนตุสและก็เรอัลมาดริดครับแต่สื่อหลายสำนักต่างยกให้2ทีมแรกคือตัวเต็งเนื่องจากดาวเตะรายนี้ไม่ได้เป็นตัวเลือกอันดับแรกของราชาชุดขาวอีกต่อไปแล้วครับ ข่าวต่อมาครับปืนเหมาเข่งสเตอร์ลิงเชลซุสขานรับฮาแลนด์ขาเข้า สโมสรอาร์เซนอลครับพร้อมเป็นศาลาพักใจแก่2ผู้เล่นแนวรุกแมนซิตี้อย่างไรมสเตอร์ลิงและก็กาเบรียลเชซุสหากไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของผู้จัดการอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาอีกต่อไปหลังการมาถึงของฮาแลนด์ ซิตี้ถูกเปิดเผยนะครับว่าตกลงค่าฉีกสัญญาดาวเตะวัยปีรายนี้ด้วยค่าตัว 64 ล้านปอนด์มีการตรวจร่างกายเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาณประเทศเบลเยียมและพร้อมประกาศการเป็นกรรมสิทธิ์ระหว่างสัปดาห์ยังไม่รวมอันวาเรสนะครับกองหน้าหนุ่มที่ตกเขียวจากลิเวอร์พูลนะครับเมื่อตลาดหน้าหนาวอีกทำให้ช้อยแดนหน้าล้นตั้งแต่ฤดูกาล 2022-23 นี้นะครับนำมาซึ่งการพิจารณาย้ายออกไปของสเตอร์ลิงและก็เชซุส ที่ต่างเหลือสัญญาปีสุดท้ายแต่ยังไม่ตกลงตรงใจขยายสัญญาเพิ่มเพราะโอกาสในการลงสนามในอนาคตน้อยลงซะเหลือเกินทำให้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับยินดีเหมาทั้งสองคนนั้นมาร่วมทัพในราคา 35 ล้านปอนด์รวมถึงเชซุสครับเจ้าของผลงาน 141 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 234 นัดที่ราคาเดียวกันครับ นี่คือการอัปเดตข่าวสารของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ